ห้องที่เรียนพิเศษวันเสาร์อะนะคะนี่ค่ะ
ตอนนี้แขกรับเชิญก็คือสตาร์ฟลูทีวีวันนี้เราก็จะมา
แต่เขาจะไม่เปิดเผยหน้าตานะคะ พูดเสียงดังๆหน่อยสิคะกล้องไม่ได้ยินค่ะ
ฉันคือสตาร์ฟเลิฟทีวี
คือแบบว่าโต๊ะโต๊ะไม้ค่ะโต๊ะไม้แสนสวย
อันนี้ไม่ใช่ห้องที่เราเรียนนะคะ
ลบเองนะจ๊ะใช้เลยล้างมือเลยอุ้ยอุ้ย
อันนี้เราไม่ได้เรียนห้องนี้แต่ว่าวันนี้เรามาเรียนพิเศษห้องนี้แล้วก็
ดูสิบรรยากาศข้างนอก
คุยน่ากลัว
เดี๋ยว เดี๋ยวเราเปิดพัดลม
สวยอะเดียว
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปดู
ได้ไหมเราร้อนมากเลยตอนเนี้ย
ไปดูห้องที่เราเรียนนะคะแค่ป้ายห้องนะคะ
แค่ป้ายห้องนะคะ
เข้าห้องไม่ได้
เดี๋ยวคุณครูจะด่าเอานะคะเพราะคุณครูไม่เข้าค่ะ เข้าแล้วแอบเข้าทำไมคะ
อ่า โอเค
นี่นะคะป้ายห้องเรียนของเราค่ะ เป็นเรียนพิเศษวันเสาร์นะคะแต่ห้องเรียน
แต่ว่าเราไม่ได้อยู่ป สามนะ
เราไม่ได้อยู่ป สาม ค่ะเราอยู่ป สี่ทับหนึ่งแล้วค่ะ
ดูเราจะมาดูของข้างหลังกันนะคะ ของที่เป็นคุณครูห้องเราเมื่อแต่ก่อนค่ะ
เราจะมาดูความหมายของเรากันค่ะว่า
นี่ค่ะ ยังรกเหมือนเดิมนะคะ
นี่นะคะคือ นี่นะคะเราจะมาดูกระดานชอล์กของทางโรงเรียนนะคะเราจะไปดูวันนี้
ล้างช็อปของคุณครูนะคะว่าล้างบ้างหรือยัง
ล้างมั่งหรือยังนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ โอ้โหสกปรกน่าดูนะคะแล้วเรามาดูนี่ค่ะ
ไหนอะคะดูว่ามีว่ายน้ำไหม
วันนี้มา วันนี้มาเร็วมาก ดูพัดลมค่ะพัดลมเต็มไปด้วยฝุ่นค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องป สี่ทับหนึ่งกันนะคะ แกไปดู
ครูไม่ให้ไป
ไปดูแค่ ไปดูแค่ป้ายนะคะ
วันนี้มาเร็วมากเลยนะกลัวครูด่า
แค่ป้ายไม่ได้เหรอ
ชื่ออะไรนะกูจำไม่ได้
ครูตู่
ล้างช็อป
อ้าย
ถ่ายแบบนั้นได้ยังไง